รู้กันไหมทำยังไงให้กล้วยไม้ออกดอกทั้งปี ดอกใหญ่สีสวยแบบนี้ไม่ยากค่ะ กล้วยไม้ปลูกมานานแล้วก็เริ่มโทรมนะคะ รากก็เริ่มแห้ง เสียๆแล้วก็ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็มาฟื้นฟูด้วยสูตรนี้กันเลยจ้า เตรียมน้ำซาวข้าว3ลิตรตามด้วยถ่านนะคะ1ถ้วยคนเลยหมักไว้เลยจ้า1คืน เวลาใช้เราก็กรองเฉพาะน้ำนะคะ ในถ่านมีสารอาหารเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะแคลเซียมนะทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วสุดๆเลย แล้วก็มีกำมะถันด้วยค่ะไล่แมลงได้หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงชูรส1ช้อนชา ตามด้วยสารจับใบน้ำยาล้างจานค่ะ1ช้อนโต๊ะคนเลยตอนนี้ก็ได้ปุ๋ยชั้นดีบำรุงกล้วยไม้แล้วค่ะ ใส่กระบอกฉีดไปฉีดพ่นเป็นละอองนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่าใช้ลาดลดตรงรากได้เลย กล้วยไม้ไม่ออกดอกรากแห้งๆต้นโทรมๆนะ ใช้กะปินะ ครึ่งช้อนแกงค่ะ ผงชูรส1ช้อนชา เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา ละลายด้วยน้ำถ่านที่เตรียมไว้ คนส่วนผสมกับน้ำ10 ลิตรนำไปฉีดพ่นตามรากตามใบกล้วยไม้ได้เลยค่ะ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอากาศชื้นจะได้ผลดีสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะกล้วยไม้ชอบแสงแดดลำไรควรนำไปแขวนหรือปลูกไว้ตรงที่มีแสงแดดและอากาศถ่ายเทได้ดี เขาก็จะออกดอกให้กับเราตลอดค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ใครปลูกกล้วยไม้แล้วมีปัญหานี้ไหมคะ รากแห้ง ใบเหลือง ใบจุดใบด่าง เกิดโรคเชื้อราแล้วก็ไม่ออกดอกค่ะ วันนี้มีสูตรง่ายๆขอแนะนำนะคะ ทั้งบำรุงแล้วก็ป้องกันโรคกล้วยไม้ค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันบำรุงกล้วยไม้พร้อมๆกันเลยค่ะ ว้าว แคทลียาบานสะพรั่งเลยค่ะทุกคน มีกลิ่นหอมชื่นใจนะคะ ต้นเขาแข็งแรงมากๆ ถ้าหากเขาได้ปุ๋ยไม่เพียงพอหรือว่าดูแลไม่ดีนะ เขาก็จะมีแต่ใบนะคะ ก็คือบ้าใบนั่นแหละ แล้วก็ไม่ออกดอกค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะมาทั้งบำรุงให้เขาออกดอกนะคะ นี่เห็นไหมคะกำลังออกอีกช่อหนึ่งแล้ว แล้วก็ป้องกันโรคที่เกิดกับ กล้วยไม้ของเราด้วยนะคะ โรคยอดฮิตนั่นคือโรคเชื้อรานั่นเอง โรคเน่าดำค่ะ เขาจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะ ถ้าเกิดเราไม่ยับยั้งแล้วก็ป้องกันไว้ค่ะ แล้วก็ศัตรูพืชอย่างเช่นมดนะคะ มาใช้สูตรนี้กันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ในการใช้บำรุงกล้วยไม้นะคะ กระตุ้นกล้วยไม้ให้ออกดอกค่ะ กระตุ้นระบบรากนะทำให้รากเขาสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าว3ลิตรค่ะ แล้วก็มีถ่านนะคะ1ถ้วย ผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจาน มาลงมือทำกันเลยนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำสูตรง่ายๆบำรุงต้นไม้ได้ผลดีนะคะ ในน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามิน B มีธาตุเหล็ก ช่วยเสริมสร้างธาตุอาหารนะคะทำให้พืชใบเขียวงามเจริญเติบโตดีค่ะ นะคะถ่านเขาจะมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียม ช่วยกระตุ้นระบบ เร่งการออกดอกออกผลนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพราะว่าในถ่านเขาจะมีกำมะถันด้วยนะคะคุณผู้ชมก็นำลงไปเลย1ถ้วยค่ะ คนเลย แล้วก็แช่ไว้1คืนค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำสะอาดน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แต่ว่าประสิทธิภาพมันจะไม่ดีเท่ากับน้ำซาวข้าวค่ะ หลังจากที่เราแช่ไว้1คืนค่ะทุกคนมาดูวิธีใช้กันเลย แช่ไว้แล้ว1วันหรือว่า1คืนนะคะ ก็มากรองค่ะทุกคนกรองเฉพาะน้ำนะคะนำเศษถ่านออกนะ กระตุ้นระบบรากนะคะทำให้รากเขาแข็งแรง พอรากแข็งแรงเขาก็ดูดสารอาหารนะคะ ไปใช้ได้อย่างรวดเร็วต้นไม้ของเราก็จะโตเร็วค่ะ1ช้อน สารจับใบนะคะ น้ำยาล้างจาน1ช้อนค่ะกำจัดมดด้วยเพี้ยนะคะ ที่มารบกวนต้นไม้ของเราค่ะ ถ่านเขาจะมีแคลเซียมนะคะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงโตเร็ว มีดอกมีผลไวค่ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ นำไปรดพืชที่ต้องการบำรุงเลย วันนี้เราจะบำรุงกล้วยไม้ค่ะ ปุ๋ยชั้นเลิศแล้วค่ะนำไปบำรุงกล้วยไม้กัน แคทลียาค่ะทุกคนโอ้โหดอกใหญ่สีสวยสดเลยนะคะ ต้นหนึ่งค่ะทุกคน ถ้าเขาต้นเขาแข็งแรงนะเขาสะสมตรงลำต้นเนี่ยอาหารเขาสะสมอาหารตรงลำต้นเนี่ย เยอะนะคะเขาก็จะออกดอกให้กับเราอย่างนี้เลยค่ะ บำรุงรากบำรุงดอกบำรุงต้นนะคะ ถ้าออกดอกแล้วนะคะ ไม่ต้องฉีดพ่นแล้วนะ ให้ราดรดเลยค่ะ กล้วยไม้จะให้สวยออกดอกดีเขาชอบแสงแดดรำไรนะคะ ถ้าเลี้ยงในร่มเขาก็จะบ้าใบนะ เพราะฉะนั้นให้น้องเขาโดนแดดบ้างนะคะ สำหรับกล้วยไม้ที่ปลูกมานานหลายปี เริ่มทรุดโทรมนะคะ ต้นเก่าๆค่ะทุกคนไม่ออกดอกนะคะ ไม่แทงหน่อนะ เนี่ยหลังจากที่แม่จิ๋มใช้ไปนะหน่อใหม่ ต้นใหม่เริ่มออกมาแล้วค่ะเนี่ยมาใช้สูตรนี้กระตุ้นกันเลยจ้า ก็จะมีผงชูรสกระตุ้นระบบรากนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็จะมีกะปิค่ะกะปิยี่ห้อไหนก็ได้นะเขาจะมีสารไซโตไซนินนะคะ จะช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตกระตุ้นระบบราก ให้รากแตกกระจายดี แล้วก็เร่งใบให้เขียวนะคะทำให้หน่อแตกออกมาต้นใหม่แตกออกมาเยอะเลยนะคะ ด้วยสารไซโตไซนินที่อยู่ในกะปินี้แหละค่ะ ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะช่วยให้พืชแข็งแรงนะคะ ใบเขียวงามค่ะ เพราะเขาจะมีวิตามิน B รวมนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 ค่ะ ช่วยกระตุ้นการแตกยอดใบนะคะทำให้ต้นแข็งแรงมาก มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ละลายกะปินะคะ เราจะทำน้อยๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีกล้วยไม้หรือว่าต้นไม้ต้องการบำรุงแค่ไม่กี่ต้นนะ ถ้ามีเยอะก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อน ผงชูรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนแกงค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง 1 ฝาค่ะ นี้เราจะทำแบบไม่ต้องเก็บนะคะทำใช้ทีเดียวให้หมด หรือถ้าใครใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้นะคะ ประมาณ 7 วันนะ ด้วยน้ำที่เราแช่ถ่านไว้นะคะ 1 คืนกับน้ำซาวข้าวนะคะ ละลายกะปิเลยค่ะ สูตรนี้ช่วยกระตุ้น การออกดอกออกผลนะคะ แตกยอดใบใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ จะราดลดลงดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบได้เลย ได้แล้วค่ะ อัตราการใช้เราก็นำไปผสมกับน้ำ 10 ลิตร แล้วก็นำไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ กล้วยไม้กระถางเก่านะคะโทรมๆเนี่ยเห็นไหมกิ่งเดิมแห้งเนี่ยค่ะตัดออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาฟื้นฟู ต้นเดิมนี่แหละให้เขาแตกออกมาใหม่นะนี่หลังจากที่แม่จิ๋มทำไป เห็นไหมคะต้นใหม่เขาเริ่มออกมาละเขาก็จะมีดอกให้กับเรานะคะ เราก็ต้องบำรุงเขานะคะ ด้วยสูตรนี้เลยจ้าฉีดพ่นเลย สัปดาห์ละ2 ครั้งนะคะ ให้ปุ๋ยทางใบช่วงเช้าค่ะ ฉีดพ่นเลย ป้องกันยับยั้งโรคเชื้อราด้วยนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นโรคเน่าดำช่วงนี้หน้าฝน เชื้อราก็จะเยอะหน่อยนะคะ มากับกล้วยไม้เลย ถ้าเขาเป็นแล้วอย่างเงี้ยใบเขาจะทะลุเลยนะ ถ้าเป็นเยอะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะ ป้องกันยับยั้ง โรคเชื้อราได้ค่ะ เพราะในถ่านนะคะเขาจะช่วยป้องกันกำจัดโรคเชื้อราในพืชได้ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ แก้พืชใบเหลืองทำให้รากเขาแตกดีนะคะปลูกกล้วยไม้แล้วรากแห้งไม่สมบูรณ์นะใช้สูตรนี้นะคะบำรุงกระตุ้นได้ สัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะ มาดูผลลัพธ์กันค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้นเก่านะ คุณผู้ชมดูสิแห้งเชีย หลังจากที่ใช้ไป ต้นใหม่ออกมานะคะ คุณผู้ชมดูรากเขานะ นี่ เห็นไหมคะ มีมดด้วย ใช้สูตรนี้ได้เลย ถ่านนะคะ จะไปช่วย ถ่านเขามีกำมะถันนะคะ ช่วยขับไล่มดด้วยศัตรูพืชนะคะ ให้อาหารทางใบด้วยเลยนะคะ มาดูผลลัพธ์กันจ้าทุกคน เห็นไหมต้นเก่านี่ แห้งหมดเลยแต่ต้นใหม่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ดอกออกแล้วจ้า นี่ เห็นไหมคะ ดอกตูมเริ่มที่จะโผล่ให้เราเห็นแล้ว ใบก็เขียวงามดูใบเขาสิคะ เนี่ยเพิ่งงอกออกมาต้นเดียวนะเนี่ย จากตอนแรกนึกว่าเขาตายละ ทรุดโทรมมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมคะ ได้ผล 100% จ้า ใครมีกล้วยไม้เก่าๆโทรมๆอย่าเพิ่งโยนทิ้งนะคะ มาทำวิธีนี้กันฟื้นฟูได้ เห็นผลจริงๆค่ะทุกคนเห็นไหม เขาก็ออกดอกให้กับเราจ้ะ หลังจากให้ปุ๋ยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ เคล็ดลับที่จะทำให้กล้วยไม้ของเราออกดอกแข็งแรงนะคะ คือนำไปแขวนตรงที่ มีอากาศระบายถ่ายเทได้ดีนะคะ แล้วก็โดนแสงแดดรำไรนะคะ ต้นไหนที่เราปลูกแล้วยังไม่ออกดอกนะคะ ทุกคนใช้สูตรนี้กระตุ้นการออกดอกได้ จะราดรดลงดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบหรือว่าฉีดตรงรากได้เลย เนี่ยใบเงางามแข็งแรงมากนะคะ หลังจากที่แม่จิ๋มใช้ไปนะคะ เห็นไหมรากเขาเริ่มที่จะแตกออกมาเยอะเลย เขาจะสะสมอาหารนะคะ ดูดอาหารได้เยอะ ก็อยู่ตรงป้องตรงต้นเขาเนี่ยเห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวดอกก็ออกให้กับเราจ้า อันนี้เป็นสกุลหวายนะคะ ต้องให้ปุ๋ยที่เพียงพอตามที่เขาต้องการเลยนะคะ เนี่ยเขาถึงจะออกดอกให้กับเรานะ ไม่งั้นก็มีแต่ใบค่ะทุกคน เป็นวิธีการดูแลกล้วยไม้ง่ายๆ ทำบ่อยๆสม่ำเสมอนะคะ ทุกคน เขาก็จะออกดอกให้กับเราจ้า รู้แล้วรีบทำด่วนนะคะ จะได้มีกล้วยไม้สวยๆไว้ชื่นชมค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ